สารแลมบ์ดาไซฮาโลทรินสามารถฉีดผ่าดอกได้หรือไม่ สำหรับวันนี้ทาง MK เกษตรมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอครับ สวัสดีครับ ผมวีจากเพจ MK เกษตรนะครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยให้กับพี่น้องเกษตรกร เกี่ยวกับสารแลมบ์ดาไซฮาโลทรินสามารถฉีดผ่าดอกได้หรือไม่ สารแลมบ์ดาไซฮาโลทรินอยู่ในกลุ่ม 3A เป็นกลุ่มสารไพรีทอยครับ กลไกการออกฤทธิ์ทำให้แมลงเกิดอาการน็อกดาวน์ทำลายระบบประสาทของแมลงอย่างเฉียบพลัน และทำให้แมลงเป็นอัมพาตเช่น แมลงหวี่ขาว เพลี้ยแป้ง ผีเสื้อ แมลงบินทุกชนิด วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ซึ่งเกษตรกรนิยมใช้กันมาก ไม่ว่าจะเป็นอ้อย เงาะ ทุเรียน ลำไย มังคุด ข้าว ข้าวโพด และพืชอื่นๆ ซึ่งชื่อว่าฮูรา ฮูราตัวพิเศษฉลากสีน้ำเงิน ซึ่งสังเกตดูนะครับ จะเป็น EC ปกติเกษตรกรมักจะถามกันมาว่า EC เป็นยาร้อน แต่ตัวนี้เป็นยาเย็นสามารถฉีดผ่าดอกได้ครับสำหรับท่านใดที่พบเจอกับปัญหาหนอนเจาะฝักเจาะยอด เช่นหนอนเจาะยอดข้าวโพด เจาะฝักถั่ว เจาะพริก ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้คู่กับฮูราได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสารคลอฟีนาเพอร์จะเก่งหนอนเจาะผลเจาะฝักเจาะยอดเจาะดอก หากใช้คู่กันจะทำให้การออกฤทธิ์ดียิ่งขึ้น และการตายของหนอนจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้ทาง MK เกษตรมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอครับชุดแรกฮูราจากราคา 350 บาท ลดเหลือ 280 บาทสำหรับชุดกำจัดหนอนเจาะจากราคาปกติ 770 บาท ลดเหลือ 650 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางขวดเดียวก็ส่งฟรีนะครับ